เบื่อไหมเวลาจะซื้อหรือจะขายไอดีเกมทีไรโดนโกงทุกที นี่เลยขอแนะนำเพจแอดมินต้น
No.
TB7 เพจรับซื้อขายรหัสเกม ROV ที่ดีที่สุดณตอนนี้ มีดีให้เลือกเพียบ เริ่มต้นเพียง 50 บาทเท่านั้น ใครที่เบื่ออยากขายไอดีเกม ROV ก็สามารถขายได้ที่เพจเช่นกัน เพจแท้ยอดไลค์ 80,000 คนขึ้นไปจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับผม
Okay.
ฮัลโหลจอจอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง God USOPP นะครับผมวันนี้ก็อยู่ในเกม ROV กันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับใครนะครับผมนะที่ไม่อยากพลาดกิจกรรม ROV นะครับผมโค้ด ROV หรือว่าทุกสิ่งทุกอย่างนะครับผมเกี่ยวกับ ROV เนาะก็อย่าลืมนะครับผมกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดกระดิ่งด้วยนะครับผมจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปแล้วก็ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะโอเคนะครับผมยังไงก็ฝากช่อง God USOPP X2 ไว้ด้วยนะครับผมนะเมื่อวานก็เพิ่งลงคลิปไปเองนั่นเองนะครับใครที่ยังไม่ได้ไปดูนะครับก็สามารถที่ไปดูได้เนาะยังไงก็ฝากทั้ง2ช่องเลยนะทางช่อง God USOPP ตรงนี้นะครับผมแล้วก็ God USOPP X2 นั่นเองนะครับผมวันนี้นะครับผมนะก็เป็นวันสงกรานต์นั่นเองนะครับผมนะก็สวัสดีเพื่อนๆวันสงกรานต์กันด้วยนะครับผมนะก็ขอให้มีความสุขนะครับผมแล้วก็ดูแลตัวเองกันมากๆด้วยนะครับเพราะว่าช่วงนี้เนาะโควิดมันแรงมากๆนะครับผมยังไงก็รักษาตัวเองใส่แมสล้างมือบ่อยๆด้วยนะครับผมที่สำคัญก็อย่าลืมดูช่อง God USOPP กันด้วยนะครับผมโอเคนะครับผมนะช่วงนี้ก็คนดูก็จะน้อยๆลงนะครับผมนะก็ขอกำลังใจคลิปนี้ให้เพื่อนๆพิมพ์อะไรมาก็ได้นะครับให้กำลังใจผมก็ได้นะครับผมเนาะก็ช่วงนี้ก็แบบเสียใจอ่ะทุกคนโอเคนะครับผมวันนี้เนาะผมก็จะมา อัปเดตกิจกรรมนะครับผมแล้วก็มาพูดถึงตอนนี้นะครับผมนะก็มี skin ชุดว่ายน้ำเข้ามาใหม่อีกแล้วนะครับผมนี่ก็คือเป็น skin ของคีล่านั่นเองนะครับผมนะก็ไม่รู้ว่ามีคนอยากได้กันหรือเปล่านะครับผมนะจริงๆอะผมอยากจะแจกนะทุกคนแต่ว่าไม่รู้ว่ามีคนอยากได้หรือเปล่าแต่ว่าคือผมจะแจกนะครับผมนะผมจะแจก1รางวัลเท่านั้นเองนะครับผมนะก็คือผมจะแจกแค่ตัวละครเท่านั้นนะครับผมนี่อันนี้นะครับผมนะก็คือคีล่านั่นเองนะครับผมนี่เป็น skin เข้ามาใหม่ล่าสุดเลยนะครับราคานะครับก็อยู่ที่299เนาะผมจะขอแจกเป็นแค่ตัวละครเท่านั้นนะครับผมนะไม่แจกเป็นแพ็คเนาะเพราะเป็นแพ็คมันก็จะราคาแพงมากๆนะครับแต่ว่าใครนะครับผมนะที่ได้แบบรับเลือกเป็นผู้ชนะทุกคนเพื่อนๆสามารถที่จะเอาคีล่าก็ได้นะครับหรือว่าเพื่อนๆอยากได้ skin ของนาคอสตัวนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับผมนะผมก็จะทำการซื้อให้เลยนะครับเผื่อแบบบางคนได้ไปอะไรเงี้ยอาจจะเล่นคีล่ามากกว่าหรืออาจจะเล่นนาคอสมากกว่าก็สามารถเลือกได้เนาะแต่เลือกได้แค่ตัวเดียวเท่านั้นนะครับผมโอเคนะครับผมนะก็กติกาง่ายๆเลยนะครับผมขอกำลังใจคลิปนี้นะครับให้ถึงสัก550ไลค์ละกันนะครับผมนะกติกาก็ประมาณนี้ละกันนะครับกดติดตามนะครับช่องของ God USOPP เนาะกดไลค์นะครับกดแชร์ด้วยนะครับผมนะแชร์คลิปนี้เป็นสาธารณะไปยัง Facebook นั่นเองนะครับผมแล้วก็คอมเมนต์เนาะว่าทำไมนะครับถึงอยากได้เนาะแล้วก็ใส่ Facebook ไว้ด้วยนะครับเพื่อให้ผมไปตรวจสอบได้เนาะพอไลค์ครบ550ไลค์ปุ๊บผมก็จะมาสุ่มแจกเลยนะครับถ้าเกิดพบว่ามันถึงพรุ่งนี้ผมก็แจกเลยนั่นเองนะครับผมโอเคนะครับผมนะก็วันนี้นะครับไหนๆก็มาอยู่ในรายการของ God ชอบสุ่มกันอีกแล้วนะครับผมนะก็อย่างที่บอกเนาะช่วงนี้ก็มีแต่รายการแบบนี้ทุกคน เศร้าทุกคนไม่มีกิจกรรมสายฟรีเลยนะครับผมโอเคไหนๆก็อยู่ที่กรชอบสุ่มแล้วจะซื้อมันก็ง่ายไปนะครับผมชอบสุ่มนั่นเองนะครับผมก็จะสุ่มกล่องคีล่าตัวนี้นั่นเองนะครับผมนะก็คือเป็นกล่องนี้นั่นเองบอกเลยว่าเอ้ยไม่ใช่กล่องนี้ดีทุกคนโอ้เกือบไปแล้วเป็นกล่องคีล่าปกติอะทุกคนนี่เป็นกล่อง5คูปองนั่นเองนะครับ skin ถาวรนะครับอยู่ที่ 1.55% นะครับผมแล้วก็ชิ้นส่วน skin อะไรต่างๆอยู่ที่ 39.38 นะครับผมแล้วก็เพชรแดงอยู่ที่ 59.07 นั่นเองนะครับผมเนาะวันนี้ผมก็จะมาสุ่มกล่องนี้นะครับเอาจริงอ่ะผมเติมอีกนิดนึงผมก็ได้คีล่านะทุกคนแต่ว่าผมอยากเอามาลองสุ่มนะครับเพื่อตามหา skin ที่มันถูกกว่าของจริงนั่นเองนะครับผมจะสุ่มแค่200คูปองละกันนะครับผมเอาจริง200คูปองจริงผมสุ่มแค่30กล่องก่อนละกันนะครับถ้าเกิดมันได้มันก็คือจะได้ไงทุกคนถ้าเกิดไม่ได้ก็คือไม่ได้โอเคผมจะซื้อไป30กล่องก่อนละกันนะครับผมเนาะเพื่อไปลองลุ้นว่ามันจะได้หรือไม่ได้นั่นเองนะครับ30กล่องนี้นะครับผมนะก็เป็นราคา150บาทนั่นเองนะครับผมโอเคไม่เป็นการเสียเวลานะครับผมเรามาเริ่มกันเลยละกันนะครับ3กล่องแรกนะครับผมออกเลยไหมออกเลยไหมคีล่าเนี่ยโอ้โหเพชรแดงทุกคนเอาจริงนะครับผมรู้สึกว่ามีโอกาสที่จะออกนะทุกคนผมรู้สึกแบบเนี้ยทุกคนไม่รู้มันจะออกหรือเปล่าแต่ผมรู้สึกไว้ก่อนนะครับผม ไปครับผม เพิ่งจะ3กล่องแรกเองชิวๆทุกคนปกติผมออกแบบ4กล่องสุดท้าย5กล่องสุดท้ายนู่น <laughs> โอเคนะครับผมโอเคกล่องนี้นะครับผมก็จะเป็นกล่องที่10พอดีครับออกเลยเหรอเฮ้ย เกิน <laughs> มากๆนะครับผมออกกล่องที่10นั่นเองนะครับไม่รู้กล่องที่เท่าไหร่อ่ะทุกคนแต่ว่าผมได้มาแล้วนะครับผมเห็นไหมทุกคนดีนะที่ผมตัดสินใจเอาแค่150คูปองนะครับผมนะก็คือแบบออกกล่องที่เท่าไหร่ไม่รู้เนี่ยทุกคนประมาณเนี่ยแต่ว่าผมสุ่มไปทั้งหมด10กล่องเท่านั้นเองนะครับผมถ้าเกิดสมมติว่าผมสุ่ม10กล่องใช่ไหมทุกคนก็เท่ากับผมเสียแค่50คูปองเท่านั้นเองทุกคนคือแบบ คุ้มมากทุกคนเนี่ยแล้วเหลือ20กล่องสุดท้ายเนี่ยคือแบบ <laughs> มันก็ต้องใช้อ่ะทุกคนขายก็ไม่คุ้มราคานะครับดีนะที่ผมซื้อแค่นี้ทุกคนเปิดไว้ลงทีเดียวนี่นะครับผมนะก็เรียบร้อยนะครับก็ชอบสุ่มบอกแล้วว่าซื้อ skin ถูกกว่าเจ้าอื่นเสมอนะครับผมรู้อย่างนี้น่าจะซื้อแค่20กล่องนะทุกคนจะได้เสียแค่100คูปองเท่านั้นเองนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรอันนี้เราเสียกว่าเขามาประมาณครึ่งหนึ่งเลยนะครับเหมือนลดอีก คือปกติ skin มันจะลดราคาอยู่แล้วทุกคนก็เหมือนแบบลดราคาจาก skin ที่ลดอีกทุกคนอีกครึ่งหนึ่งเลยนะครับผมเนาะก็คือว่าคุ้มมากๆนะครับผมนะสำหรับคีล่าที่ผมได้ตัวนี้นั่นเองนะครับผมนะเป็นคีล่าชุดว่ายน้ำด้วยนะครับผมนี่บอกเลยว่าน่ารักมากๆนะครับผมนะสำหรับชุดนี้เนาะจะเป็นชุดสีดำๆนะครับผมบอกเลยว่า ห้ามพลาดแน่นอนนะครับสำหรับตัวนี้เนาะคือแบบคุ้มจัดๆเอ้ยผมได้แล้วเหรอทำไมมันเร็วจังวะทุกคน โอเค ประมาณนี้นะครับผมโอเคไหนๆก็มาขนาดนี้แล้วทุกคนเอาชุดนี้อีกหน่อยดีไหม ชุดเนี้ยส่วนประกอบอยู่โอ้โหผมว่าไม่ออกแน่นอนนะครับเพราะว่าดูส่วนต่างนะครับดูง่ายๆเลยนะครับมีการ drop แค่ 2 ชิ้นนะครับแต่ว่าดูชิ้นส่วน skin เนี่ยอยู่ที่ 98% เลยนะครับส่วนประกอบอยู่ที่ 2%นะครับถึงมันจะเยอะก็จริงแต่ทุกคนแต่ว่าอัตราการออกมันน้อยนั่นเองนะครับผมแล้วก็คือแบบฝั่งชิ้นส่วนอะไรเงี้ยมาเยอะทุกคนไม่ถึงแบบมันเยอะเกินอ่ะมันก็เลยไม่ออกนั่นเองนะครับนี่คือแบบเป็น trick เล็กๆนะครับในการสุ่มนั่นเองนะครับผมโอเค ต่อไปนะครับที่ผมอยากจะมาอัปเดตอีกหนึ่งกิจกรรมนะครับที่สามารถรับฮีโร่ได้ฟรีๆนะครับผมนะ3ตัวด้วยกันเลยนะครับผมนะ GM ก็แอบใส่เข้ามานะครับผมนะก็คือเป็นตรงนี้นั่นเองนะครับผมนี่ชนะโหมดจัดอันดับนะครับรับกล่องชายหาด Amazing นั่นเองนะครับตอนแรกผมคิดว่าเป็นในกล่องเนี่ยมันจะมี skin ของ คีล่าแล้วก็นาคอนั่นเองนะครับแต่ว่าไม่ใช่นะทุกคนมันเป็นฮีโร่นั่นเองนะครับผมนะส่วนกล่องนะครับผมก็ยังไม่เห็นหน้าตานะทุกคนเพราะว่ามันเป็นกล่องนี้นะครับนี่มันเป็นไหนเห็นไหมกล่องชายหาด Amazing นั่นเองนะครับผมก็เพิ่งเล่นไปตาเดียวทุกคนเพราะว่าผมก็เพิ่งเห็นเหมือนกันนะครับผมนี่นะครับมันก็จะเขียนว่าเปิดเพื่อลุ้นรับนะครับฮีโร่ถาวรเนาะก็จะมีแก๊กนะครับลิเลน่าแล้วก็ซิปนั่นเองนะครับผมแล้วก็จะมีพวกบัตรเช่าฮีโร่ skin ชิ้นส่วน rune ชิ้นส่วน skin ฮีโร่อะไรประมาณนี้แล้วก็กุหลาบแห่งมิตรภาพนั่นเองนะครับผมโอเคเดี๋ยวผมจะมาลองสุ่มให้ดูแล้วกันนะครับผมไปผมดูสิแต่จริงๆผมก็มีครบหมดแล้วนะทุกคนฮีโร่อะไม่น่าจะได้หรอกเนี่ยเห็นไหมมันก็จะได้เป็นเช่ามานะครับผมโอเคแต่จริงๆเมื่อกี้มันจะมีถาวรด้วยนะทุกคนก็เป็นประมาณนั้นนั่นเองนะครับอันนี้ก็สามารถที่จะไปเล่นกันได้นะครับผมเพราะว่ากิจกรรมเนาะก็มียาวมากๆนะครับผมเนาะก็คือถึงวันที่ 25 เลยนะครับผมนะก็เก็บกันจุใจเลยนะครับใครที่ชอบสายไต่แรงอยู่แล้วนะครับบอกเลยว่า 10-20 กล่องนี้มีแน่นอนนะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้ละกันนะครับผมนะก็มาสุ่มให้ดูเนาะไม่คิดว่าจะออกเร็วขนาดนี้นะครับผมโอเคสำหรับใครนะครับก็ขอย้ำอีกทีนึงที่อยากได้ skin ของคีล่านะครับหรือว่า skin ของนาคอยก็ได้นะครับก็ทำตามกติกาให้ถูกนะครับผมนะกดติดตามกดไลค์กดแชร์คลิปนี้เป็นสาธารณะนะครับพร้อมกับคอมเมนต์นะครับว่าทำไมถึงอยากได้แล้วก็ใส่ Facebook มาด้วยนะครับถ้าเกิดไลค์นะครับผมนะครบ550ไลค์เมื่อไหร่นะครับผมก็จะมาสุ่มแจกแล้วก็ทันทีเลยนะครับผมโอเคสำหรับวันนี้นะครับผมนะผมก็น่าจะมาอัปเดตข้อมูลประมาณนี้นะครับผมนะสำหรับข้อมูลที่ผมพูดผิดพลาดประการใดเนาะก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับผมที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามนะครับผมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดกระดิ่งด้วยนะครับผมจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปแล้วก็ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะสำหรับวันนี้นะครับผม GOD USOPP ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเด้อบ๊ายบายแล้วเจอกันบ๊ายบายครับ
You too.